สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องการขอแก้ไขหนังสือรับรองการเกิดทร.20/1 นะครับซึ่งออกตามกฎหมายทะเบียนราษฎรนะครับ ตามหนังสือสำนักทะเบียนกลางที่มท 0309.1/ว113นะครับลงวันที่ 25 มีนาคม 2568 นะครับซึ่งหนังสือรับรองการเกิดทร.20/1 นะครับก็เป็นเอกสารที่ออกให้กับ บุคคลที่มีชื่อและรายการในทะเบียนบ้านหรือทะเบียนประวัติแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้แจ้งการเกิดนะครับหรือเคย มี ใบเกิดนะครับแต่ไม่สามารถค้นหาคู่ฉบับได้ด้วยเหตุใดๆก็ตามนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ย การแก้ไขเนี่ยมันจะไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากว่าระบบเนี่ยมันล็อกเอาไว้นะครับซึ่งทำให้เกิดภาระกับประชาชนและเจ้าหน้าที่นะครับในการที่จะ แก้ไขกรณีรายการในเอกสารดังกล่าวเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับสำนักทะเบียนกลางก็ได้ออกหนังสือเวียนฉบับดังกล่าวมานะครับโดยมีแนวทาง ปฏิบัตินะครับว่าถ้ามีการบันทึกหรือลงรายการที่ไม่ครบถ้วนผิดพลาดหรือไม่ถูกต้องตามข้อเท็จจริงนะครับ โดยไม่ได้เกิดจากการทุจริตเนี่ยก็สามารถแก้ไขเพิ่มเติมให้ถูกต้องได้นะครับโดยอาศัยระเบียบ สำนักทะเบียนกลางนะครับข้อ115นะครับหรือข้อ 115/1 แล้วแต่กรณีนะครับ โดยในการแก้ไขเนี่ยนะครับก็จะมีแนวทางปฏิบัติเอาไว้นะครับ ในหนังสือฉบับดังกล่าวนะครับโดยกำหนดเอาไว้ดังนี้นะครับก็คือกรณีรายการในส่วนที่1นะครับได้แก่ชื่อตัวของผู้ขอหนังสือรับรองการเกิดนะครับได้แก่ ชื่อตัวชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและสัญชาติเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะแก้ไขให้ถูกต้องได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ บิดามารดานะครับของผู้ขอหนังสือรับรองการเกิดเนี่ยก็รายการชื่อตัวชื่อสกุลเลขประชาชนสัญชาติเนี่ยก็แก้ไขให้ตรงตามข้อเท็จจริงขณะเกิดได้นะครับ ส่วนรายการของพยานบุคคลเนี่ยห้ามไม่ให้มีการแก้ไขนะครับแต่ว่าสามารถบันทึกเพิ่มเติมได้ ตามความเหมาะสม ครับ แล้วก็ในส่วนของรายการที่มีการจดบันทึกเอาไว้นะครับ ที่จะมีการแก้ไขเนี่ยนะครับจะต้องเป็นข้อเท็จจริงที่มีอยู่ในขณะ ที่ยื่นคำร้องขอหนังสือรับรองการเกิดนะครับถ้าเป็นรายการที่ มีการเปลี่ยนแปลงในภายหลังเนี่ยจะมาขอแก้ไขไม่ได้นะครับเช่น จะมาขอแก้ไขชื่อตัวชื่อสกุลของพ่อแม่นะครับเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนชื่อตัวชื่อสกุลใหม่อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่ข้อเท็จจริง ในขณะที่เกิด นะครับสำหรับการ สำนักทะเบียนนะครับที่จะไปยื่นคำร้องขอแก้ไข หนังสือรับรองการเกิดทร.20/1 ได้เนี่ยนะครับก็คือสำนักทะเบียนอำเภอหรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นครับที่ผู้ร้อง มีถิ่นที่อยู่หรือภูมิลำเนาอยู่นะครับหรือจะเป็นณสำนักทะเบียนแห่งใดก็ได้นะครับโดยในการแก้ไขเนี่ยนะครับก็ หากมีการยื่นแล้วเนี่ยนะครับแล้วยังแก้ไขไม่สำเร็จนะครับ จะไปยื่นคำร้องใหม่อีกไม่ได้นะครับเว้นแต่จะมีการยกเลิกคำร้องเดิมแล้วนะครับหรือระยะเวลาล่วงเลยเกิน30 วันนะครับนับแต่วันที่นายทะเบียนดำเนินการแก้ไข ไม่แล้วเสร็จนะครับ สวัสดีครับ